มา สวัสดีครับ วันนี้มีโอกาสดีอีกครั้งครับผม วันนี้ได้รับนิมนต์หลวงพ่อโสธร 80 ปีกรมตำรวจเนื้อทองคำพ่นทรายพิมพ์ใหญ่ครับผม ได้รับนิมนต์ มาประจำการที่ร้านอีกหนึ่งองค์ครับผม เป็นองค์ที่สวยสวยมากๆเลยครับผม สวยเดิมมากๆครับผม ตามรูปครับผม จมูกดี ประสกเด้ง สวยงามครับผมดูองค์จริงครับผมองค์จริง เห็นไหมฮะ สวยๆเลยครับผม เส้นคอเต็มฮะ เส้นคอเต็ม หน้าอ้วน สมบูรณ์ครับผม สภาพโดยรวม สมบูรณ์เลยครับผมสภาพโดยรวม ด้านหลังครับผมด้านหลัง องค์นี้มีติดฟันสิงด้วยนะครับผม ติดฟันสิง ไม่ประสบด้านหลังดีครับผม ไม่มีตำหนิครับผม เลขใต้ฐานครับผมเลขใต้ฐาน1592ครับผม องค์นี้มีการ์ดครับผม 01592พ่นทรายจะขึ้นต้นด้วย1 ถึง 10,000นะครับผม จำนวนการสร้าง 10,000 องค์ องค์นี้กล่อง ดีดนิ้วแตกครับผมสปริงดี สภาพสมบูรณ์ครับกล่อง มีซองกระดาษเดิมด้วยครับผมซองกระดาษเดิม ซองนี้อายุ20 กว่าปีแล้วผมเกือบ30 ปี มีการ์ดครับผมมีการ์ด ของแท้แน่นอนครับผมมีการ์ด มาดูภาพนิ่งนะครับผมภาพนิ่ง เห็นไหมฮะ เกรดตรงเลยครับผม เวลาจะเลือกซื้อพยายาม เลือกเช่าพยายาม เลือกที่เกรดตรงครับผมเกรดตรง องค์นี้ตรงดิ่วเลยครับผม สำหรับ เนื้อทองคำพ่นทรายมีจำนวนการสร้าง 10,000 องค์นะครับผม 10,000 องค์ เลข1ถึง 10,000 ครับผม1ถึง 10,000 บางคนสับสนว่าทำไม ขัดเงาเลข เกิน 10,000 ขัดเงาก็เริ่มต้นด้วย 10,000 ถึง 11,000 ถึง 20,000 ครับผม ขัดเงาพิมพ์ใหญ่นะครับผมอันนี้เป็น พ่นทรายพิมพ์ใหญ่ก็จะเริ่มต้นจาก1ถึง 10,000 ครับผม องค์ละ 10,000 ครับผม เนื้อละ 10,000ไม่สับสนนะครับผม สร้างมาปีพ.ศ. 2538 พิธีใหญ่ครับผม มีเกจิอาจารย์ชื่อดัง มาร่วมพุทธาภิเษก ถึง108รูปครับผม ถึง108รูป ล้วนแล้วแต่เป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังทั้งนั้นเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อคูณหลวงพ่อเปิ่น หลวงพ่ออุตตมะ บางท่านก็มรณภาพไปแล้วด้วยครับผม ดูด้านหลังครับองค์นี้ติดฟันสิงด้วยนะครับผม ราคา ซื้อขาย ค่อนข้างแรงครับผมค่อนข้างแรง ราคาขึ้นตลอดครับผมสำหรับ 80 ปีกรมตำรวจ เพราะว่าเป็นรุ่นที่มีประสบการณ์ดีครับผม มีประสบการณ์ดี บางท่าน เกิดอุบัติเหตุก็ไม่เป็นไรครับผม แคล้วคลาด รอดพ้นจากพยานอันตรายครับผม สำหรับรุ่นนี้ นะฟันสิงติดชัดเลยครับผมองค์นี้ ถ้าเป็นรุ่นท็อปสุดก็ เดี๋ยวนี้ก็ร่วม 300,000 กว่าแล้วครับผมจะสวยๆนะครับผม ขัดเงาใหญ่นะครับผมถ้าคนทรายก็ 200,000 กว่าแล้วครับผม 200,000 กว่า ราคากลางนะครับผม ตามความสวย ตามความสมบูรณ์ครับผม หลวงพ่อผ่านอายุมาเกือบจะ30 ปีแล้วครับผม บางองค์ก็ ไม่สมบูรณ์มากนักหาองค์ที่สวยๆยากเหมือนกันครับผม ราคาก็เลยขึ้นอยู่กับความสวยงามครับผมความสมบูรณ์ ของ ใบหน้าจมูก เม็ดประสบครับผม แนะนำให้เลือกกล่องการ์ดไว้ก่อนครับผมจะเป็นของแท้แน่นอน มีการ์ดนะครับผม ของแท้แน่นอน ตรงนี้น้ำหนัก6 สลึงนะครับผม1 บาท 50 ตังค์6 สลึงหรือว่า 22.80 ครับผมกรัม 22.80 กรัม full option ครับผมครบ กล่องการ์ดครบ แม้กระทั่งซองเดิมครับผมซองกระดาษเดิม สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านไหนถ้ามี80 ปีกรมตำรวจหรือว่าหลวงพ่อโสธร ทุกรุ่นครับผม อย่าลืมคิดถึงร้านโสธรศิลป์นะครับผมอย่าลืมคิดถึงร้านโสธรศิลป์ เพียงถ่ายรูป พระส่งมาครับผมในไลน์ เบอร์ 0816831350 นะครับผมไลน์เบอร์นี้ หรือจะทักมาที่เพจก็ได้ครับผม ทักมาที่เพจ ทักมาที่ TikTok ก็มีครับผม มีหลายช่องทางครับผม ทักมาแล้วก็ ถ่ายรูปพระส่งมาครับผมเดี๋ยวเราตีราคาให้ราคาจนกว่าคุณจะพอใจครับเรานั่นแน่ซื้อขายกันครับผม เรานั่นแน่ซื้อขายกัน ให้ราคาสูงครับผมไม่ต้องห่วง สำหรับวันนี้ฝากกดติดตามด้วยครับผม ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม